ครับขณะนี้ก็เวลา 7:51 น.นะครับนี่ก็คุณพ่อท่านมาเดินด้วยครับ <laughs> ถึงไหนคุณพ่อ ส่งถึงไหน
ถึงวันที่8กลับครับ
วันที่8
วันที่8ครับ
โอ้แสดงว่าจะเดินด้วยไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณพ่ออ๋อ
ครับผมเดินไปเรื่อยๆครับ
คุณพ่อบอกว่าจะเดินด้วยไปเรื่อยๆครับส่งหลวงตาถึงวันที่8จะกลับนะครับ
ครับ
คุณพ่ออยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่นครสวรรค์ครับ
อยู่นครสวรรค์นะครับ
จังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมือง
คุณพ่อท่าน อยู่นครสวรรค์อำเภอเมือง
ครับ
ท่านมา ร่วมมาบุญกับหลวงตานะครับแล้วก็คุณแม่ท่านก็เอา น้ำพริกมาฝากผมเมื่อเช้านี้นะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากๆครับผม
ร่วมบุญด้วยกันครับ
ครับผมนะครับ ลองดูคุณพ่อ
ครับ
เหนื่อยก็ขึ้นรถก็ได้
ได้
เหนื่อยก็ขึ้นรถก็ได้ครับลองดู แต่บรรยากาศยังโอเคอยู่ยามเช้านี่
ครับ
ครับ พ่อบอกว่าวันที่8กลับวันนี้ก็วันที่4อีกหลายวันเดี๋ยวครับ บ้านใหม่ครับบ้านใหม่ ด้านหน้านี้เป็นบ้านใหม่ แล้วน่าจะเป็นโรงเรียนครับอีก200 เมตร200 เมตรโรงเรียน ด้านหน้ามีคนท้องหนึ่งนะครับพี่ป๊อบบอกว่าคนท้องหนึ่งคน นะครับ สาธุสาธุครับผม คนท้องหนึ่งว่างั้นคุณแม่นี่คนท้อง
น้ำ
คนท้องให้คืน หลวงตารับแล้วได้บุญกุศลแล้วนะพี่นะแต่ว่าให้หลวงตาให้คนท้องได้ไปดื่มไปทานครับเป็นบุญกุศลนะเอาน้ำไปด้วยนะพี่นะครับผมอันนี้คนท้องนะพี่นะ ให้ไว้หมดเลยพี่คนท้อง คนท้องครับผม บ้านใหม่หมู่ที่8ตำบลน่านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน นะครับ บ้านนี้เรียกว่าบ้านใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ครับ นี่ หลวงตาธุดงค์ถึงหน้าโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ตำบลบ้านซ่านอำเภอ เวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ทุกท่านทุกคนครับยามเช้าๆครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับนอกที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม เหมือนทุกๆวันนะครับที่ได้ถ่ายทอดโอ้คุณพ่อนั่งรออยู่ด้านใน นะครับ สาธุสาธุ
กระเป๋าเงินเอากระเป๋าเงินครับไม่เอาไปเอาวางไว้กระเป๋านี่เอาวางไว้ ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้
เขาคนญี่ปุ่นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใช่
ท่านเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ท่านเป็นคนญี่ปุ่น
มาอย่าดิ ยาอยู่ในหมอเพิ่นครับอยู่ในกระจกนี่ครับ
มองอย่าง โตคนที่นี่
เนี่ย
มาดู อาจจะ
นาน้อยเหลืออยู่30กิโลนา10,050ครับ
นี่ถวายใช่ไหมครับ นี่ถวายใช่ไหมครับ ถวายใช่ไหมครับ ครับครับ
มองหลวงตาเลยนะครับ
อ๋อ
อ๋อครับผม
แข็งแรงเนาะแข็งแรงครับ ระวังเลยครับ หลวงตาคืนหลวงตาคืนให้บูชานะครับหลวงตาคืนให้บูชา
ครับตรงนี้ต้องเป็น มาถึงหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ตามประจำแล้วหลาย
ซ่านอำเภอเวียงสานะครับ จังหวัดน่านนะครับเช้านี้นะครับ เช้านี้หลวงตาธุดงค์มาถึงจุดนี้แล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
พ่อพระเจ้าจะน้อยใจนี่ แม่นก ยกขึ้นนะครับมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มนะครับมองหลวงตาเลย สาธุสาธุนะครับมองหลวงตาเลยนะครับ มองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลย
สาธุครับสาธุครับ
ไม่ต้องก้มนะครับมองหลวงตาเลยครับมองหลวงตาเลย
สาธุครับ
มองหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้ม
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
มองหลวงตาเลยไม่ต้องก้ม
สาธุครับสาธุครับ
เอา ตรงนี้ก็ต่อไว้ เอาเงยหน้าขึ้นนะครับมองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มนะ ถ้าเราก้มหลวงตาก็จะได้ก้มต่อไงเงยหน้าขึ้นเอา สาธุสาธุนะครับสาธุ
หลวงตาครับ
สาธุนะครับสาธุ
เงยหน้าดูหลวงตาเลยครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับมองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลยไม่ต้องก้มนะสาธุสาธุ
มองหลวงตาเลยครับสาธุสาธุ
สาธุ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ